ได้ครับต่อไปจะเป็นสถานีเรือบัมนะน้องนิว โอ้โหยังเจ๋งนะครับของเล่นแบบเยอะแยะจริงๆนะครับต้องบอกเลยเนาะน้องแบงค์ อันนั้นทางออกครับต้องมาต่อแถวนี่ครับ เหยียบเหมือนที่เราขับรถบัมเลยครับ นั่นแหละนั่นแหละเหยียบเลยเออเหยียบแล้ว พอดพอด ตอนนี้นะครับเรือบัมนะครับพี่พอสนะครับตอนนี้พี่นิวยังรอคิวอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีน้องพอสแล้วก็น้องแบงค์เล่นอยู่นะครับน้องแบงค์ไปทางนู้นแล้วนะครับพี่พอสพี่พอสเหยียบคันเร่งได้ไหมอ่ะ สวัสดีพวกสนุกไหมครับไหน drift ให้พ่อดูหน่อยดิ drift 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 ไปเมื่อกี้พี่นิวรอบเต็มใช่ไหมพี่นิวก็ขึ้นรอบต่อไปกับแม่เบียร์นะครับ นี่แม่เบียร์จะขึ้นสีแดง น้องนิวจะขึ้นสีเหลืองนะครับ ตอนนี้นะครับเรารอพี่นิวนะครับกับแม่เบียร์นะ สถานีต่อไปนะครับรถไฟเหาะนะครับผม เอาลงแล้ว ถ้าเอาลงมันปล่อยไม่ได้ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับเด็กๆตอนนี้รถไฟเหาะกำลังพาไปที่ไหนเนี่ยทุกคน นิวหันหน้ามาหาพ่อหน่อย <laughs> น้องแบงค์ ตอนนี้น้องพอสกับน้องแบงค์นะครับนั่งอยู่ข้างหน้านะครับน้องพี่นิวนั่งคนเดียวอีกแล้ว รถไฟจะลงแล้วโอ้ย น้องแบงค์สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเต็มสิบเต็มให้สองร้อยเลย
โอ้โหสิบเต็มสิบให้สองร้อยเลยเหรอครับ
ไม่ใช่ครับให้หนึ่งพันเลย
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยพี่พอสนุกไหมครับมากับ
สนุก
มากับลุงน้องสนุกไหม ตอนนี้แม่เบียร์กำลังขึ้นไปนะครับ มาดูแม่เบียร์จะลงมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างแม่เบียร์ <laughs> พอเป็นไงบ้างครับ อันนี้น้องแบงค์ขอเบิ้ลใช่ไหมเนี่ย อันนี้รอบที่สองชูมือหน่อยรอบที่สองครับ เตรียมตัวเสีย <laughs>
มันเลยอย่างมันเลยโคตรโคตรเลย
มันมากบอกเลย มันแค่ไหนน้องแบงค์ห้าเต็มสิบ สิบเต็ม สิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
สิบเต็มสิบ สิบเต็มยี่สิบเก้าครับ
โอ้โห มั่ว
แค่ที่สามอ่ะ
จัดไปครับ อ้าวน้องแบงค์ตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับคนเดียวสายเดียวครับน้องแบงค์ติดใจ มาแล้วครับน้ำบานแน่ๆพอดเป็นไงบ้างเมื่อกี้นี้
โอ้โห
ทำไมครับ
พอไม่ได้กรีดนะแต่ว่าแม่เบียร์
เป็นยังไงบ้างแม่เบียร์ <laughs> ป้าเบียร์ป้าเบียร์กินดังเลยเหรอ
แต่หน้าหน้าพอไม่เปียกเลย
<laughs> ไปลุยกันต่อ
เราเราคือแบบเราคือหน้าคนเดียวโอเคไหม
<laughs> พี่นิวนั่งคนเดียวแต่กรี๊ดดังกว่าเขาเลยอ่ะ ไปตามพี่นิวไปพี่นิวจะพาไปเขาวงกต ดูนะครับว่าพี่นิวจะพาเราไปเจอทางตันหรือเปล่าพี่พอส
เจอทางออกแล้ว
มาเลยแม่เบียร์ อุ้ยมันต้องขึ้นตะข่ายนี่นี่นี่ มันต้องไปทางนี้เหรอ อุ้ยระวังนะถ้ามันทะลุไปอ่ะมันจะข้างล่างมันจะเป็นลาวานะน้องแบงค์ พี่พอดวิ่งมาเลย เออ ไปเร็วเรายังไม่ถึงเส้นชัยเลยเด็กๆ โอ้ยระวังนะถ้าใครล่วงสะพานนะ เจอรถไฟชนแน่ๆเลยถ้าใครล่วงสะพานอ่ะ แบงค์ข้างล่างมีหลุมตุ่นด้วยเนี่ย นี่คือเมืองทะเลทรายเหรอพี่พอสไปเลย
ว่าใครไม่รู้
เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังอะพี่นิวทางลงอะ อ้าว ไปทางนี้
ทางนู้นด้วยนะ
พี่พอสลองไปทางนู้นสิไปกับป้าเบียร์ทางนู้นสิ มันคือทางเดียวกันใช่ไหมน้องแบงค์ อ้าวพี่พอสเราเจอกันแล้วจับมือหน่อย ไหนพี่นิวมุดมาจะโผล่รูไหน พี่แบงค์มุดมาจะโผล่รูไหน อ้าวพี่นิวมาโผล่รูนี้ เออ อ้าว ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นไงบ้างน้องแบงค์สนุกมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โหสำหรับที่โยโย่นะครับแบบเด็ก ของเล่นนี่เยอะและคุ้มมากแล้วราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับที่โยโย่นะครับ โยโย่แลนด์ใช่ไหมน้องนิว โอ้โห เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวรอบหน้าเรามาใหม่นะครับโอเคไหมครับ ครับก็ได้หมดเวลาสนุกของพวกเราแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องกลับบ้านที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน